สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ผมก็มาให้ท่านผู้ชมมาชมต้นไม้นะครับ ที่เห็นข้างหน้านะครับ เป็นต้นกล้วยกับต้นพะยูงเนาะผมก็จะปลูกแซมกันนะครับ มีพะยูงมีกล้วยก็ลงให้ดูหลายรอบนะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับ ต้นพะยูงนะครับ ตอนนี้กำลังสวยนะครับ ผมเป็น ช่วงนี้ก็หลังจากที่ มันผลัดใบไปแล้วนะครับ กำลังย่างเข้าหน้าร้อนนะครับ เขาก็จะแตกใบนะครับ สวยงามนะครับ ผม ต้นเขียวขจีนะครับ มองไปทางไหนก็เขียวหมดนะครับ ผม นี่ครับดูต้นกล้วยก็รู้สึกว่ากล้วยก็สวยนะครับ คือผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ก็ใส่แค่ปุ๋ยคอกนะครับ ก็ สวยนะครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็ต้นประดู่นะครับ ก็ผลิใบเหมือนกันนะครับ ต้นประดู่ต้นพยุงนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ผมต้นไผ่กิมซุงนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ ผลิใบมาก็สวยงามนะครับ ผม แข่งกับต้นไผ่นะครับตอนนี้ก็ไม้ป่ากับต้นไผ่นะครับ ก็กำลังแข่งกันนะครับ ก็จะมีต้นเตยอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ฮะ เขียวขจีนะครับ ผม ต้นไผ่ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับเราก็ แบบธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ไปเร่งนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นสะพานที่ทำใหม่นะครับ อันนี้ก็โคกนาที่ผมขุดคลองไส้ไก่นะครับตอนนี้ก็งบ 6,000 กว่าบาทนะครับ เป็นที่แบบว่าที่มัน แคบนะครับ ถ้าขุดมันเลยแพง นะครับ ก็ซิกแซกซิกแซกตามต้นไม้นะครับผม นี่ก็ปลูกใหม่นะครับ ต้นสักต้นยางนานะครับ ต้นยาแฝกผมก็ปลูกไว้รักษาหน้าดินครับกันพังทลายนะครับ ต้นยางนานะครับ ก็ผลิใบออกเหมือนกันนะครับ ผมก็สวยงามเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็อยู่ใกล้น้ำเหมือนกันนะครับ มาดูครับ นี่ครับผลิใบสวยงามนะครับ ผม เป็นร่มอย่างดีนะครับ นี่ต้นนี้ก็น่าจะ2 ปีนะครับ ผม ต้นพยุง2 ปี ต้นสูง2 เมตรกว่า นะครับ จากนี้ถึงนี้นะครับ2 เมตรกว่านะครับ เขาก็โตแล้วนะครับ <coughs> ผมก็จะแซมต้นข่านะครับ ข่าแดงนะไว้จิ้มน้ำพริกนะครับ ต้นข่าต้นพยุง ต้นข่าต้นกล้วยนะครับ ก็ปลูกสลับกันอย่างนี้นะครับ ผม ดูต้นกล้วยนี่ครับ ต้นก็ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ครับ มีลูกแล้ว3 หน่อนะครับ ไม่มีหน่อนะครับ3 หน่อนะครับ ต้นใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็ต้นนี้ก็ ประมาณ49 มิลนะครับ50 มิลนั่นแหละครับ ต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่ก็แตกกอเยอะนะครับ ลูกเขาเยอะแยะเลยหน่อเยอะแยะเลยนะครับ บรรยากาศนะครับผมกล้วยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่มันติดเครือแล้วนะครับผม ติดน่าจะ1 2 3 4 5 6อันนี้ประมาณ7หวีนะครับผมตัวนี้7หวีครับติดเครือแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะน้อยกว่าเมื่อกี้หน่อยอันนี้ประมาณ4หวีนะครับ ส่วนหญ้านะครับ แนะนำนะครับ เราไม่ควรตัดหญ้าหน้าร้อนนะครับ ถ้าเราไม่คุมดินนะครับ ไม่ควรตัดนะครับ หญ้าเราจะปล่อยให้คุมดินรักษาหน้าดิน ท่านรู้ไหมครับว่าหญ้านะครับ เวลากลางคืนครับ มันจะดูดน้ำค้างนะครับ เวลาน้ำค้างมันลงมาเกาะในหญ้านะครับ มันก็จะซึมลงด้านล่าง อันนี้คือประโยชน์ของหญ้านะครับ มีประโยชน์ครับ หน้าร้อนนึงร้อนนะครับ มันก็จะช่วยคุมหน้าดินนะครับ ฉะนั้นเราอย่าปอกเปลือกดิน ปอกเปลือกดินหมายถึงว่าค้างให้ดินอยู่ แบบร้อนๆเจอแดดตากนั้นทำให้ดินเสียแน่นอนนะครับ จุลินทรีย์ต่างๆไม่อยู่นะครับ ฉะนั้นเราควรที่จะรักษาหน้าดิน โดยการ ห่มฟาง หรือว่าถ้าเป็นหญ้านี้ก็ปล่อยให้มันเกิดไปเลยครับ ผมจะตัดอีกทีคือก่อนฝนตกนะครับ ประมาณเมษาปลายเมษาเราเริ่มตัดแล้วนะครับ เริ่มตัด นะครับ เอาหญ้าให้วัวกินครับ หรือจะ ห่มต่อก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็หญ้ามีประโยชน์นะครับ ผม ไม่ใช่ว่า ปล่อยแล้วมันรกนะครับ ประโยชน์ของเขามีเยอะนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ ดูครับต้นไม้ก็ เขียวแข่งกับหญ้านะครับ หญ้าเป็นสิ่งที่มันโตง่ายมากนะครับ ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไร มันก็เขียวของมันอยู่แล้ว นะครับ กับหญ้า อันนี้ก็จะเป็นกล้วยทอดนะครับ ก็ลูกจะเล็กหน่อยนะครับ โซนนี้นะผมก็จะขุดโคกหนองนานะครับ ของพัฒนาชุมชนครับ ก็เดี๋ยวประมาณอีก10 วันก็จะเริ่มขุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีคลองตรงนี้2คลองนะครับ พื้นที่ประมาณ1งานครับ ก็จะขุดเป็นตรงนี้ก็จะเป็นสระ1บ่อนะครับ เอาดินมาถมเป็นโคกตรงนี้นะครับ ก็มีตรงนี้อีก3งานนะครับ เป็นที่นานะครับ3งานนะครับ ก็จะมีสระอยู่ด้านนู้น ลูกหนึ่ง แล้วก็ทำโคกแถวนี้ก็มีคลองไส้ไก่ อันนี้เป็นของพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ เป็นโครงการที่รัฐบาลให้นะครับผม มาดูโซนนี้ กล้วยที่เห็นเมื่อกี้ที่เดินผ่านเนาะก็จะเป็นกล้วยบ้านเรานะครับ มันก็จะอ่อนแอต่อตายพายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ากล้วยไข่ไม่อ่อนแอนะครับ กล้วยไข่ทนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปากช่อง 50 น้ำว้าปากช่อง 50 นะครับ ก็ปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ ก็สวยงามนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ สวยงามนะครับ หญ้าแฝกก็สวยเขียวนะครับ ตะไคร้หญ้าก็เขียวเบิด ทุกแนวนะครับ ดูครับ นี่ครับกำลังผลิใบนะครับผม กำลังผลิใบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะบ่อนี้ก็จะปล่อยปลาดุกนะครับ เกาะนี้ก็จะมีข่ามี ฝรั่ง ก็สลับข่าฝรั่งข่าฝรั่งข่าฝรั่งนะครับ ฝรั่งก็ประมาณ20กว่าต้นนะครับโซนนี้นะครับผม มาดูบ่อนี้นะครับบ่อนี้ก็ลึกประมาณ4 เมตรนะครับ4 เมตรก็จะมีสะดือนิดหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยผมจะขุดโค้งนานครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่ขุดนะครับเขาแนะนำว่าให้ผมดูดน้ำออกให้เยอะที่สุดเลยออกนะเพราะว่าเวลาเขาขุดฝั่งนู้นน้ำจะซึมนะครับเขาทำงานยากนะครับ ก็เลยต้องดูดให้เขา นะครับ ตอนนี้ก็ดูดให้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ปัญหาที่เจอนะครับก็คือ ในส่วนของ นก มากินปลานะครับ ผมก็จะเอาเชือกแดงๆนะครับถักไปถักมานะครับลองดูว่านกมันจะกลัวไหมมันก็ได้ผลอยู่ระดับหนึ่งนะครับนกก็กลัวอยู่ มันกลัวเวลาที่มันลงมาปีกมันจะติดนะครับฉะนั้นก็ได้ผลนะครับได้ผลเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ผมก็จะคลุมด้วยใบ ตะไคร้นะครับมีประโยชน์นะครับผมก็จะตัดแล้วก็คลุมดินตัวนี้นะครับ มันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเหมือนกันนะครับ ดูครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้รดน้ำ10 วันรดครั้งหนึ่งนะครับเราไม่ได้รดบ่อย นะครับ เดี๋ยวลงมาดูโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง เพิ่งปลูกได้ประมาณ1 เดือนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นกล้วยด้านข้างนะครับ ส่วนตรงกลางนี่ครับกระเจี๊ยบแดงนะครับ กระเจี๊ยบแดงติดฝักเรียบร้อยเยอะแยะเลยนะครับมีลำไยมี ต้นมะเขือกระเจี๊ยบข่ากระเจี๊ยบ มะเขือกระเจี๊ยบ นะครับนี่ครับสลับกันอันนี้ก็มะเขือเทศนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโรคนะครับต้นเหี่ยวนะครับ ดูต้นนี้นะครับผม นี่ครับน้ำรดอาทิตย์ละครั้งนะครับ ดูมันติดผลเยอะแยะเลยนะครับมะเขือปลูกง่ายมาก กระเจี๊ยบนะครับ โซนนี้ผมก็จะ ปลูก หลุมพอเพียงนะครับโดยที่ผมจะมีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ฝั่งนี้ก็จะมีไม้ป่า4อย่างนะครับเพื่อ ไม้4ระดับนะครับรากจะหากินคนละอย่างกัน นะครับไม่เหมือนกันฉะนั้นมันไม่แย่งการเจริญเติบโตนะครับผม ก็จะ มีต้นสักมะฮอกกานีมีต้นพยุงมีต้นยางนานะครับ ปลูกห่างกันประมาณ50 เซนนะครับ มันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้แข่งกันโตได้นะครับอยู่ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันอันนี้มีต้นตะเคียนนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่บอกคือ เจอปัญหาเรื่องแมงปีกแข็งนะมันกินใบนะครับ นี่ฮะ มันกินแบบ โกนนะครับผมมันหิวเนาะ ก็ปล่อยให้กินไปนะเราก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ปล่อยให้กินไปเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ น่าสนคือฝรั่งกิมจูนะครับ ต้นเล็กแค่นี้นะครับ ผมติดผล นะครับ ดอกเยอะแยะเลยนะครับ ถือว่าน่าเล่นเหมือนกันนะฝรั่งกิมจูนะครับ ติดผลง่ายนะครับ ดก นะครับ ดูมะเขือครับ ดกเต็มเลยครับผม คือผมก็ให้ปนกับวัชพืชนะครับ มันจะได้รักษาความชื้นได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบสวนนะครับ นี่จะเป็นกระท่อมน้อยนะครับ กลางสร้างนะครับ ก็สร้างในงบที่ไม่เกิน100,000ครับ ตอนนี้ก็สร้างได้ประมาณ 20%นะครับ หลังคากับ ตัวโครงครับ รอทุนไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค วันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมเลยฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรเมืองช้างนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ